หมอนวดส่วนตัวค่ะ <laughs> ซีมอน ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย นวดขาพุ้นนะ มานวดพุงเฮ็ดหยัง มันบ่ได้เจ็บได้ปวดได้พุง ต้องนวดขานะคะ ขาใช้เดิน นวดพุงไม่มีประโยชน์ เออ น่ะ ลงไปนวดขา ผ้าห่มออก ไม่เอา นวดก่อน อย่าขี้คร้านไป นวดก่อน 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 โอ้ย ขี้คร้านแล้ว พนักงานนวดพี่น้อง นวด นวดก่อน บ่จ่ายเงินเดือนเด้ ก็ ขนหายพี่น้อง <laughs> ขนหาย เพราะว่าตอนที่ให้อยู่ ตอนที่ป้ากลับไปอยู่ไทยเนาะ ให้เขาอยู่ตัวเดียวเนาะ ขนก็เลยเป็นสังกะตัง ก็เลยได้ตัดออก กำลังโป่ง <laughs> กำลังโป่ง ซิมอน ซิมอนนะคะ อยู่มา 10 ปีละ ได้มา 10 ปี ได้มาเพราะเขาจะฉีดยาให้ตายนะคะ ตอนนั้นเป็นลูกแมวอยู่ ทางอำเภอจะฉีดยา คนที่รู้จักเขาก็เลยถามว่า จะเอามาเลี้ยงไหม สงสารนะคะ เราก็เลยเอามาเลี้ยง เป็นแมวพันธุ์ป่านะคะ เป็นแมวป่า สายพันธุ์แมวป่า ตอนเราไปอยู่ไทย 6 เดือน เราก็คิดนะว่าเขาให้เขาอยู่ตัวเดียวจะเป็นยังไงนะคะ แต่เราก็ให้เพื่อน ฝากให้เพื่อนมาให้อาหารทุกอาทิตย์นะคะ มาดูเขาทุกอาทิตย์ แต่ไอเนี่ยเขาจะเป็นแมวที่กลัวคน ก็เลยมาทีไรเพื่อนก็ไม่เจอหรอก แต่รู้แต่ว่าอาหารมันพองลงมาเนาะ อาหารบกก็แสดงว่าแมวยังมากินอยู่จั่งซี้นะ ตอนไปเราก็ชั่งใจแล้วมีแต่คนแนะนำว่า เออ ให้ฉีดยาให้เขาให้ตายอะไรเงี้ยเนาะ คือเราก็ไม่กล้าทำ เราก็สงสารเนาะ เพราะว่าเขารอดมาแล้วครั้งหนึ่งตอนเขาเป็นเด็กเนาะ เป็นแมวเด็ก ตอนเลี้ยงมาโตแล้วยังจะมาฉีดยาให้เขาตายอีก เราก็สงสารเนาะ ก็เลยจะลองดู จะลองให้เขาอยู่ตัวเดียวดู ปรากฏว่าเขาอยู่ได้นะพี่น้อง เรามีประตูแมวให้เขาเข้าออกได้นะคะ ประตูแมวก็เลย เขาเข้าออกให้เขาอยู่ชั้นห้องใต้ดินนะคะ มีประตูแมวออกทางห้องใต้ดิน ห้องข้างล่างนะคะ ห้องใต้ดินเลยเนาะ แล้วก็เปิดเครื่อง เปิดห้องหนึ่งไว้ให้เขา แล้วก็เปิดเครื่องทำความอุ่น <laughs> มีที่นอน มีอาหารให้ข้างล่างนะคะ เพราะว่าให้ขึ้นมาข้างบนไม่ได้เนาะ ไม่งั้นเขาจะเอาหนูเอาอะไรเข้ามา แล้วก็ขนแล้วก็อะไรนะคะ ทำความสกปรกให้เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย โซฟงโซฟาก็เลยให้อยู่ข้างล่างนะคะ แต่ก็เปิดเครื่องทำความอุ่นให้เขานะคะ ให้อยู่ห้องหนึ่ง เป็นห้องส่วนตัว <laughs> เปิดเครื่องทำความอุ่นให้ เพราะว่าอากาศช่วงอากาศติดลบเนาะ พอเรากลับมาจากไทยนะคะ คืนแรกเนี่ยไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นแล้วก็ โอ้ หรือว่าเขาจะตาย หรือว่าเขาจะกลายเป็นแมวป่าไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะ แต่ปรากฏว่าคืนที่สองเขาก็มานะคะ ร้องแง้วแง้วแง้ว <laughs> คืนแรกก็คงกลัวว่า เอ๊ะ ใครมาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติเขาก็เป็นแมวขี้กลัวอยู่แล้วเนาะ นี่แหละค่ะ ซีมอน ชิมอน ชิมอน